สวัสดีครับ ก็ทดลองงานจานสไลด์หน้าลายลูกค้านะครับ วางหน้าลายลงไปเลยนะครับ สมมุติว่าเราอยากได้อะไรครับ6 4เอียวใช่ไหมครับ แล้วก็สมมติว่าหน้าลายมันออกอย่างนี้นะ6 4เอียว เห็นครับ มือผมอาจจะไม่นิ่งนะเอาใหม่นะครับ6 4เอียว นี่นะครับ จะทำงานอย่างนี้นะครับ หน้าลายออกอย่างอื่นก็ได้ เราเลือกหน้าได้เลย เช่นตัวนี้552นะครับ มันจะเป็น0นะครับ มันก็จะเป็น5ตอนนี้เป็น2 5 5นะครับ ใหม่นะครับ นี่นะครับ สังเกต ผมให้สังเกตนะ5 5 2 ตามนี้นะ เราไม่ต้องสนใจว่ามันจะขึ้นอะไรนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นทำงานลักษณะนี้สมมติออกหน้าลายมาอย่างอื่นเสร็จปุ๊บ เราจะวางนะครับ รูปมาอย่างนี้แล้วเราจัดรูปนะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราต้องการ เป็นต่ำนะครับ เป็น5 2 เอี่ยว นี่นะครับ มือไม่นิ่งอาจจะเพี้ยนบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ อาศัยความชำนาญนะ หรือว่าเราอยากได้เป็นตอง 2 2 2ใหม่นะครับ 2 2นี่นะครับ อยากได้หน้าไหนนะครับ เอาหน้านั้นเข้าหาตัวนะครับ นี่นะครับ ใหม่นะครับ ผมทำให้ นี่นะครับ2 2 2 ขึ้นแล้วนะครับ อย่างนี้เลยก็ได้ครับ4 6 3 ตามหน้าที่ตั้งเลยนะครับ4 6 3 นี่นะครับ คือพอตัวหน้าลายครับมันเล่นได้ทุกหน้านะครับ แต่วิธีการเล่นง่ายๆคือเล่นแบบนี้ แต่ตรงนี้มันสามารถเล่นได้พลิกหลากหลาย เช่น เมื่อกี้ผมลากขึ้นนะ เอาหน้านี้นะ นี่นะครับ ตัวนี้จะกลายเป็นเอี่ยวนะ นี่นะ ผมลากขึ้นปุ๊บ นี่นะครับ ตัวนี้มันเอี่ยวอยู่แล้วนะครับ ลากขึ้น มันจะกลายเป็นเอี่ยว แต่ถ้าผมลากลง นี่นะ อย่างนี้ก็ได้ครับ ลากลง มันก็เอี่ยวนะครับ แต่ว่าแค่หันเอี่ยวไปด้านหน้า เมื่อกี้เอี่ยวอยู่ด้านหลัง สมมติผมอยากได้หน้า6 นี่นะครับ 6 อยู่ด้านหน้านะครับ แต่ถ้าผมดันไปข้างหน้า เราก็แค่เอา6จากด้านหน้ามาเนี้ย อยู่ด้านหลัง วิ่งเข้าจุดหากึ่งกลาง แค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวหน้าลายมันเล่นได้หลากหลายมากเลยนะครับ ถ้าใครสนใจตอนนี้โทร 984-1961 นะครับ เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ ของแท้คุณภาพนะครับ ก็ตอนนี้ 098-984-1961 มีเบอร์เดียวนะครับ หรือ ID LINE ครับ แอดมาเลยใส่ตัวแอดช่องค้นหานะ @JHT8808G นะครับ อย่าลืมใส่ตัวแอดด้านหน้านะ เจริญทรัพย์มหาเฮงก็มีทั้งโอนเงินปลายทางหรือว่าช่องทางอื่นๆส่วนลดอะไรมาคุยกันได้นะครับ โอเคครับ ร้านแท้คุณภาพนะครับผม